อืมไม่ใช่แคบหมู กินหลายวันรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม
สงสัยจะตาลายแล้วผมดูลูกชิ้นสวัสดีครับทุกคนมากันตัง
ปลาเป็นแคบหมู
อืม
ต้องมาแวะที่เก่าเจ้าเดิมเป็นร้านไหนเย็นตาโฟต้นตำรับต้นสายบัวจากกันตังเจอต้นยางต้นแรกเจอโรงเรียนกันตังพิทยาเลี้ยววัมเข้ามาก็เจอเจ๊
ไปซะไม่ได้ ขับรถ
เคยใน TikTok เขาตามมาเลยนะ
สายบัวเลยครับ
ใช่เขาบอก
ลูกค้าบอกแบบนั้นเลย
มาตัง
วันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วผมได้มารีวิวเย็นตาโฟป้าสายบัว
หมูนี่เยิ้มๆน่ากิน
ผลตอบรับออกมาดีมากเย็นตาโฟกันตังป้าสายบัวต้นตำรับต้องป้าสายบัวลวกเส้นเท่านั้นป้าสายบัวเขาใส่ไปในเย็นตาโฟบะหมี่แห้งนี่ผมนับไม่ถูกเลยครับว่ามีอะไรบ้างของเครื่องเคียงเขาเยอะแยะจนผมตาลายไปหมดแล้วเนี่ยแกอัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสแวะมาทักทายกัน
ท็อปปิ้งที่ ของ ป้าสายบัว
ยกแค่นี้
ได้ครับ
อืม
นอกจากเย็นตาโฟกับบะหมี่แห้งที่ผมว่าอร่อยแล้วก็ยังมีข้าวหมูแดงพร้อมด้วยกุนเชียงทำเองด้วยครับแต่เสียดายผมล่อเย็นตาโฟไปสองถ้วยซะก่อนเลยอดชิมข้าวหมูแดงป้าสายบัวเลย
อิ่มเกิน
โอ้
วันที่มารีวิวฝนตกอากาศครึ้มได้ซดน้ำเย็นตาโฟร้อนๆเลยนะทุกคนสำหรับเย็นตาโฟทรงเครื่องร้านนี้แทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับเครื่องต้มยำเขามาถึงจริงๆ
ร้อน
หมูแดงฉ่ำๆโอ้โห กินคู่กับเลือดเย็นตาโฟ อืม อืมนี่ครับ เต้าหู้ลูกชิ้นปลา ตามด้วยผักบุ้งไต่ลาว ดูนะครับ ลูกชิ้นปลา อืม นี่นะครับท็อปปิ้งเพิ่มได้นะครับถ้ามาสองคนก็ยี่สิบ แล้วแต่จะสั่งครับยี่สิบสามสิบได้หมดครับสี่สิบนี่ครับท็อปปิ้งมีเพิ่ม นี่ครับท็อปปิ้งเขาทำ อร่อยมากนี่คือมีพันกรอบ อืม
ไอ้กินทอดอ่ะ
กุ้งนี่คือสุดเบอร์
เวลาจะกินต้องเย็นตาโฟนะมันอร่อย
อืม ฟังเสียงความกรอบดูนะครับนะ อืม อืม เกี๊ยวอีกอ่ะเกี๊ยว รับประทานคู่เย็นตาโฟ
กุ้งทอดนี่ผมบอกเลยชอบมากทอดมาแบบผมรับประทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากแวะมาทีไรผมก็ต้องแวะมาร้านนี้ราคาก็ตามเมนูนี้เลยนะ
ผมร้อนๆกันเลยครับ
ตั้งหลักไงมาตั้งหลัก
ครับ
แล้วสูตรเย็นตาโฟนี่ได้มาจากไหนครับ
ก็นั่นแหละครอบครัวสามี
อ๋อทำมาก่อนที่สมุทรสาคร
ค่ะเขาทำมาก่อนที่มหาชัย
อืม ตอนนี้ขายมาณปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วครับ
ปัจจุบันขายที่กันตังนี้ห้าสิบหกปีปีนี้
อืมครับผมครับขอบคุณมากครับ
ฝากกดใจกดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอฝ่าพายุฝนกลับบ้านก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
อ่า